สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับช่องเกษตรมือทำไร่ธนาธรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คลิปนี้แม่ใหญ่ธนาธรก็ขอเฮ็ดคลิปมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ที่ให้ความต้อนรับซื้อท่อนพันธุ์อ้อยจากไร่ธนาธรเฮาไปเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า ก็ให้พี่น้องเอาไปปลูกแล้วงามๆเด้อค่ะเด้อ สร้างเงินแสน สร้างเงินล้านให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ นี่เป็นคือแต่ละมื้อที่แม่ใหญ่ธนาธรเอาพันธุ์อ้อยไปส่งให้ลูกค้าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แม่ใหญ่ธนาธรลาวก็นั่งสับ แล้วก็หลายยอดสั่งหลายเข้ามาแฮงค่ะพี่น้อง สับจนเมื่อยค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่ธนาธรไข่แตกเลยค่ะ <laughs> บอกเลยว่าไข่แตกเลย เพราะว่ายอดออเดอร์บ่คิดว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาสิให้ความตอบรับได้หลายปานนี้ค่ะพี่น้อง โปรส่งฟรีค่ะ ซึ่งโปรส่งฟรีก็เบิดเขตไปเมื่อวางสิ้นเดือนวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ว่างหั้นเนาะค่ะเนาะ หมดเขตหมดโปรไปแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ทุกคนก็ยังแบบว่าอยากได้โปรส่งฟรีอีกอยู่ เดี๋ยวแม่ใหญ่ธนาธรอันมื้อดีอารมณ์ดี ลาวก็สิมาจัดโปรดีๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง คือคิดว่าโปรส่งฟรีนี่คือน้ำหนักแต่ละลังน่ะก็หนักคือกันค่ะ แบกราคาน้ำหนัก ยอดส่งให้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่ไปหลายคือกันค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ท่อนพันธุ์อ้อยไปปลูกเป็นสร้างเป็นอาชีพจั่งซี้นะคะพี่น้อง พันธุ์อ้อยสวยๆเนาะค่ะเนาะ รับประกันค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่ธนาธรรับประกันความงอกเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเอาตาบอดตาบ่ดีให้เด้ เอาตา พยายามเอาตาดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อ้อยที่เฮ็ดส่งไปทำพันธุ์ก็อยู่ที่ 6 เดือน 7 เดือนค่ะพี่น้อง อ้อยแม่ใหญ่ธนาธรบ่มีอ้อยแก่ บ่มีอ้อยแบบว่าถึงอายุพุ้นน่ะ ใส่ลังแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ลังๆก็สิมี 2 ถึง 3 ข้อตาค่ะพี่น้อง เนี่ย แล้วก็มีอ้อยดำเมอริชาร์ดนำแน่ แล้วก็มีอ้อยสีสำโรงหนึ่ง อันนี้เพิ่นขอสับเป็นข้อตาค่ะพี่น้อง เฮาก็สับให้เป็นข้อตาเดียวเนาะค่ะ นี่ แล้วก็มีอ้อยสุพรรณบุรี 50 เนี่ย ตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่ธนาธรถึงบอกว่ารับประกันความงอก ลางคนอยากได้เป็นข้อตา ลางคนอยากได้เป็นท่อนจั่งซี้ก็สั่งเฮามาก็เฮาก็เฮ็ดให้ได้นะคะพี่น้อง บ่ เป็นลังส่งแบบแต่ละมื้อ โอ้ย บางหันหามื้อ บางหันแม่ใหญ่ธนาธรไข่แตกเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะ ตอนนี้แม่ใหญ่ธนาธรก็ดำนาอยู่เด้อค่ะเด้อ ถ้าจะผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็โทรมาสั่ง ก็สิให้อยากให้โทรมายามมื้อแลง ยามมื้อแลงขึ้นหน้านาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็จะว่าลางมื้อเห็นบ่ค่ะ ฝนตกก็ได้เอาใส่ถังแคบไปค่ะพี่น้อง นี่ก็สิส่งหลายๆ แต่ละมื้อจน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จุกๆ เลยออเดอร์แต่ละมื้อ จนรอวันต่อไปนะคะ คิวยาวๆ แม่ใหญ่ธนาธรนะคะพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ คักอีหลี เอาภาพมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เอาภาพมาให้เบิ่งแล้วก็มาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่สั่งเข้ามาอย่างล้นหลามเลย เห็นบ่ค่ะ จนพนักงานเคอรี่จ่มค่ะพี่น้อง ไปแต่เหลือตนเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าก็มารับไปส่ง พี่น้องก็ปวดหลังเนี่ยเนาะค่ะเนาะ เอาของหนักๆ นี่บ่ธรรมดาเด้ อ้อยแต่ละลังมันหนัก จำนวนมันหนักก็เป็นตาเหลือตนเพิ่นอยู่ <laughs> เพิ่นว่า แม่ใหญ่ธนปานใดละสิเซาขายว่าซั่น เขาเจ้าขนเขาเจ้าเมื่อยคือกัน ก็เห็นใจเนาะค่ะ อาชีพ ร่วมอาชีพนำกันก็เห็นใจซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ส่งหลายๆ แบบจังซี่ทุกมื้อทุกมื้อเลย หามื้อบางหันแม่ใหญ่ธนรค่ะพี่น้อง ให้เอาไปปลูกงามๆ เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสั่งได้ค่ะพี่น้อง 0653263645 ไอดีไลน์กับเบอร์โทรก็อันเดียวกันแหละค่ะพี่น้อง ไปสร้างอาชีพเบิ่งดู เพิ่นคือไปปลูกมันเป็นจั่งใดค่ะ ศึกษาเบิ่ง ข้อมูลเบิ่ง แล้วก็เป็นตาปลูกบ่เป็นตาปลูกก็พิจารณาเอาค่ะพี่น้อง แต่แม่ใหญ่ธนาธรว่ามันดีอยู่เด้ ดีกว่าเฮาไปเฮ็ดอันปลูกพืชอันอื่นค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ซึ่งมีคนมารับอยู่สวนเด้อค่ะ ครอบครัวนี้น่ารัก น่ารักค่ะพี่น้อง เบิ่งดู หลานพาแม่ใหญ่มา แม่ใหญ่พาหลานมาเบิ่ง อันอยู่ไร่ธนาธรเนาะค่ะ ได้ไป เอาไปอย่างละนิดละหน่อย ขอให้ได้ทุกพันธุ์ว่าซั่นว่า ก็ห้อยไปกระจุกกระจิกจังซี่ค่ะ น่ารักเนี่ย หลานพาแม่ใหญ่มา คือแม่ใหญ่พาหลานกับตาค่ะพี่น้อง สามคนเพิ่นพามา เพิ่นก็มาศึกษาเป็นจั่งใดแนวทาง น่ารักอีหลีครอบครัวนี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ตากับยายกับหลานพามาเบิ่งไร่อ้อยธนาธรเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีอีกหลายๆ เจ้าเด้อค่ะเด้อ ที่เพิ่นมาซื้อเอาอยู่ทางสวนของเฮา มารับเองก็เยอะ ทั้งไปส่งเองก็เยอะนะ แต่บ่ได้ถ่ายก็มี ถ่ายก็มี <laughs> สินะคะพี่น้อง ทั้งบ่มีอันนี้ก็อันแม่ครูเนาะค่ะเนาะ กับคุณพ่อเราก็มาซื้อเที่ยวที่สามแล้วค่ะนี่ มาซื้อที่ไร่สามครั้งแล้ว ฮู้จักทางมาไว อันนี้มาจากอำเภอสังคมค่ะพี่น้อง มาจากอำเภอสังคม มารับไป 200 กว่าลำ นี่แล้วก็คือมีครอบครัวของแม่ชีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สนใจจั่งซี้ เพิ่นก็ให้ลูกหลานพามาเบิ่งซี้นะ แล้วก็มาอีก อุ้ย จื่อบ่กวยค่ะพี่น้อง หลายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้ก็เอามาขอบคุณคักๆ แล้วก็จากใจแม่ใหญ่ธนาธรค่ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปไหน คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอเวลาดำนาจักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ตบท้ายด้วยภาพอ้อยสุพรรณบุรี 50 สวยๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า